นี่เลยสิ่งที่เราอยากจะพามาดูก็คืออันนี้เลยณปัจจุบันตาลุงยังทะเลาะกับเด็กอยู่ <laughs> โดมถ่ายรูป Presented by Amazon Prime Video สวัสดีครับวันนี้บิวซังก็จะพาทุกคนนะมาเที่ยวกันอีกแล้ววันนี้เราจะมาเที่ยวกันใจกลางโตเกียวเลยที่ชิบูย่านั่นเอง สิ่งที่เราจะมาก็คือสวนอะไรนะ
มิยาชิตะ
มิยาชิตะพาร์คนะครับเพราะว่าอันนี้บิวซังยังไม่เคยมาเลยตั้งแต่เขาเปิดสวนมานะ เจต้าบอกว่าสวนเนี่ยเป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดในโตเกียวใช่ไหม
ในโตเกียวหลวงลอยฟ้าที่ใหญ่
สวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโตเกียวนะถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดอะไรก็คือคนนี้เลย <laughs> เลิศ
เนี่ยเห็นป้ายปะ
เนี่ยคือสถานที่นี้คือข้ามถนนจากแยกอยู่ตรงข้างหน้าห้าแยกชิบูย่าเลย แล้วก็เถิบเข้ามาข้างหลังปุ๊บก็จะ ตรงมาขึ้นเข้าไปข้างบนเนี่ยก็คือถึงเลย สวนอันนี้เขาก็จะทำเป็นแบบสวนลอยฟ้าอยู่หลังสถานีรถไฟ ข้างบนเนี่ยเขาจะแบบเนี่ยมีลานสโนว์ไม่ใช่สโนว์บอร์ดสิสเก็ตบอร์ดด้วยเห็นไหม แล้วก็ไปเล่นสเก็ตบอร์ดได้หรือจะเป็นแบบสวนสาธารณะเป็นแบบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย แต่หน้าร้อนนี่คือแบบร้อนมากนะแต่นี่คือหน้าหนาวคือเราเข้ามาได้
ก็โอเคนะคะเราก็มาอยู่
หน้าร้อนก็โอเคเหรอคือมาหน้าร้อนเหรอ
เคยมาร้อนอยู่ก็โอเคแต่ว่า มันก็จะ
ร้อน
มาตอนเย็นๆหน่อยอ่ะมาตอนแบบประมาณแดดร่มๆอ่ะ
อ๋อ มันจะไม่อบอ้าวใช่ไหม
ใช่ ไม่ดูโอ้โห
โอ้นี่เขา
เรื่องสู้
นี่โอ้โหดู โอ้สุดยอดมาก
เมื่อกี้ลอยตอนแรกลอย
แอคหน่อยแอคหน่อยแอคหน่อย แอคหน่อยแอคหน่อยคือแอคท่าล้มหน่อย
แต่นี่ยัง
นี่แล้วเขาก็มีเป็นลานแบบว่า อะไรนะให้ปีน เขาปีนหน้าผาจำลองสำหรับเด็กอะไรเงี้ย ดูดิเด็กมันปีนสูงขนาดนี้เลยเหรอ
แต่ข้างล่างเป็นพื้นแบบ
ข้างล่างเป็นพื้นแบบพื้นนูนแบบตกลงมาก็ไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยมันก็เจ็บแหละแต่คงไม่กระดูกหักอะไรอย่างเงี้ย ไม่เชื่อลองตกดูสิ
เด็กก็ไม่เจ็บเราตกก็เจ็บ
เราตกเจ็บเพราะเราน้ำหนักมาก
ทางเยอะกว่า
ตกมานี่คือมีแรงกระทบสูง นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ลานเล่นทรายคล้ายๆไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยมีทรงมีทรายอุ้ยดูคุณแม่จับเด็กใส่
เด็กนอนเลยอ่ะ
ใส่ล้อแล้วก็กลิ้งได้ นี่ดูบรรยากาศแบบประมาณเป็นสวนสาธารณะจริงๆเลยแต่ว่าอยู่บนลอยฟ้าเนี่ย นี่เลยสิ่งที่เราอยากจะพามาดูก็คืออันนี้เลยอันนี้ก็เป็นประตูสู่ future ของโดราเอมอนนั่นเองบริษัทที่เขียนการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนเนี่ยเขาจะมีการ์ตูนหลายหลายการ์ตูนเลยในเครือเขาเนี่ยเขาก็เอาการ์ตูนของเขาเนี่ยมาผสมโลงกัน ในประตูนี้เขาบอกประตูนี้คือเป็นประตูสู่อนาคตให้เราลอดข้ามประตูนี้แล้วจะไปเจอ ความตื่นเต้นในอนาคต
มือถือ
และประตูข้างหลังนะครับความสูงเนี่ยเขาทำที่ 3.921 ซึ่ง 3.921 เนี่ยมีความหมายเกี่ยวกับโดเรม่อนโดเรม่อนเนี่ยมีความสูง 1.293 เมตรนะครับ มันเป็นความสูงแล้วก็เป็นน้ำหนักด้วยว่า120 กว่ากิโลนะครับหรือว่าโดเรม่อนเจอหนูก็จะกระโดดด้วยความสูง 1.293 เมตรนั่นเอง นี่เลยอันนี้ก็จะเป็นตัวละครเรื่อง ปาแมนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไอตัว ของวิเศษจากเรื่องโดเรมอนนั่นเอง แล้วก็จะมี จากเรื่องผีน้อยคีทาโร่ด้วยไอคิวทาโร่ด้วย แต่หาไม่เจอตอนนี้เลยคือตัวเด่นเราคือเป็นโดเรมอนกับโนบิตะ อันนี้คือประตูด้านหลัง คือขำมากอะเห็นคุณลุงคนนี้ไหมคุณลุงคนนี้คือพยายามจะถ่ายรูปวันนี้ให้ได้อะโดยที่ไม่ติดผู้คนอะซึ่งตอนนี้คือทำได้ยากมาก เพราะอะไรเพราะเด็กอะเล่นกันตลอดนี้เลยแต่ลุงก็เลยไล่เด็กไปไปเดี๋ยวนี้ตรงนี้ฉันจะถ่ายให้ถ่ายอีเด็กก็ กวนสักนิดนึง นั่งเลยไม่ไปไหนนั่งเลยแต่ลุงก็ไล่เขาทำสงครามกันระหว่างแต่ลุงกับเด็ก แต่ลุงก็ไม่ย่อท้อพยายามจะเก็บให้ได้เฟรมที่แบบไม่มีคน ซึ่ง impossible มากช่วงนี้ อันนี้เด็กเริ่มน้อยลงละณปัจจุบันตาลุงยังทะเลาะกับเด็กอยู่ <laughs> แล้วดูเด็กมันก็กวนกวนเหลือเกินเขาให้ออกก็ไม่ออก อีตาลุงได้ถ่ายละเลิศละตอนนี้คือ แบบว่าไม่มีอะไรเลยไม่มีเด็กมาเล่นเลย เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา
เนี่ยมันคืออันเดียวกัน
อันนี้เราก็ เสร็จจากอนุสาวรีย์โดราเอมอนละ ดูตาลุงคนแก่ทะเลาะกับเด็ก
เนี่ยตรงนี้ไง
เนี่ยคนนี้แหละ <laughs> โหตาลุงนี้ ดูหมวกเขาสิแบบว่า มี อะไรนะ
เข็มกัด
เข็มกลัดเยอะมาก
กัดอะไรนะไม่
นี่นะวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีแบบตลาดน้องตลาดนั้นมาขายแบบนี้ด้วย เนี่ยสวนมันก็จะลอยอยู่บนฟ้าไงอันนี้คือด้านใต้สวนเนี่ยมันก็จะเป็นพวกห้างสรรพสินค้ามีขายพวกแบรนด์แบรนด์เนมอาดิดาสกุชชี่อะไรอย่างนี้
เนี่ยหลุยส์ซาเบลเลอร์เลย
นะอ๋อหลุยก็มีเหรอนี่อ๋อ นี่เราก็เดินมาถึงหน้าตึก Tower Record ใช่ไหมมันจะมีสัญลักษณ์ก็คือมีหมาเหมือนจะเป็นหมาฮาจิโกะอ่ะ มันเป็น Tower Record ชิบูย่าคือเป็นหมาฮาจิโกะหรือเปล่าที่แบบเบี้ยวๆอ่ะ
ฮาจิโกะโดนลมพัด
โดนลมพัดหรือเปล่าเนี่ย หมาฮาจิโกะน่าสงสารจะโดนลมพัด นี่นะระหว่างที่เราเดินเล่นที่ชิบูย่าเราก็มาเจอโดมอันนี้เป็นโดมถ่ายรูป Presented by Amazon Prime Video เขาก็จะมีให้เข้าไปถ่ายรูปในเนี้ยไปถ่ายรูปในซุ้มในโดมอันเนี้ย ประมาณคนละ8 นาทีแล้วก็เขาจะทำเป็นวิดีโอให้หรือเป็นภาพถ่ายเลยยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ก็ถ่ายฟรีก็แล้วก็ลองถ่ายแล้วกัน นี่เลยอันนี้เขาชื่อว่า Snow Dome นี่ เดี๋ยวเขาก็จะให้เราเข้าไปถ่ายรูปในนี้นี่มันจะเป็นแบบ เห็นไหมเป็นโดมเขาเนี้ยแล้วเราก็เข้าไปถ่ายรูปในนี้ มันจะมีอยู่2โดมนะครับโดมอันนี้กับโดมอีกข้างหนึ่งโดมอันเนี้ยมันจะออก โหดๆนิดนึงอ่ะมันมีแบบคุณยาข้างหลังด้วยอ่ะแล้วแบบเหมือนนักมวยปล้ำมากกว่าอีกโดมหนึ่งมันจะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแต่เราไม่เอาจะเอาโดมโหด
เพราะว่า
เพราะว่าเราสายโหด
ไม่ใช่เพราะว่าฐานนั้นสายแถวยาว
ใช่เพราะฉะนั้นแถวยาวมาก เดี๋ยวดูสิ ก็คือเราเข้ามาในห้องอันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์ให้เราเนี่ยอยู่ข้างหน้าเห็นไหมมีที่กดมีอะไรเนี่ยมีแว่นตาเนี่ยแล้วก็มีอีเนี่ย แล้วก็ให้เรา เห็นไหมข้างหลังนี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นคุณยาไหมคุณยามากเลยเนี่ยดูแล้วโหดมากอ่ะคือ คู่รักไม่ควรจะมาตรงนี้ นี่อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศภายในห้อง
แต่ข้างหน้าที่รออยู่นี่คือคุณรักไหม
ใช่ข้างหน้าคือคู่รักเป็นคู่ฮักขาโหดคู่รักขาโหด <laughs> มาคู่ฮัก แล้วก็เขาก็จะถ่ายรูปให้เรา3รูปแล้วเดี๋ยวเขาจะเอารูปเนี่ยไปทำเป็น เป็นภาพยนตร์ อะไรนะ ว่าไงนะ อุ้ยรักดีจังเลย อุ้ยน่ารัก น่ารัก รักมาก เลิศ เลิศมาก อะไรของมัน เลิศจริง ไม่เลิศแต่แรดเลยแหละ อุ้ยมันตาเรา นี่อันนี้ก็จะเป็นธีมที่ออกหวานๆสักนิดนึงนี่ เขาก็จะมีแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยอันนี้คือคนต่างชาติก็มาถ่ายคนเดียวก็ได้นะเนี่ย อันนี้เหมือนจะเป็นรายการ Bachelor Japan นะ มันเคยมีแบบรายการ Bachelor Thailand ก็มีนะธีมมันก็จะคล้ายๆอย่างนั้นนะอ๋อไม่น่าเขาเลยแบบผู้ชายมาถ่ายคนเดียวไงเพราะว่าให้ผู้หญิงมาเลือก ดูสิมีดอกกุหลาบด้วยแบบประมาณเขาเรียกอะไรนะCeremony of Rose เนี่ย